ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาเด้อค่ะเด้ออยากอยากได้มีก็ได้อยากได้ผ้าถุงก็ได้คือเก่าเด้อยายรัตมัดหมี่ก็สิเฮ็ดให้ได้ทุกอย่างคือเก่า หวัดดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องยายรัตมัดหมี่สั่งให้เพิ่นตำผ้าถุงไว้ท่ายายรัตก็เลยสิมาเบิ่ง ว่าเพิ่นตำฮอดไสแล้ว สั่งเพิ่น ตำลายขอพระราชทาน สู่เบิ่ง ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเออนี่บ่
มันเป็นไหนงามบ่
ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใช้ใช้ไม้มันอยู่ไส
โอ้ยพี่มันหัวกระตำแหม
โอ้หัวตะตามได้แต่แต่ว่าแต่ว่าต่อกันเลยทางในก็สองพื้นต่อกันเลย
เออสองถุง
อันเป็นเป็นสามพื้นอันนี้
เออ
บัดนี้พื้นที่สี่ พื้นที่สี่ได้มัดไม้อีกบ่
เออ พอต่อกันก็ขันไว้คือเขาขันตัด
เออกันอยู่หมายหมายถึงว่าอันเฮ็ดอันละตรง
คนละอัน เออ
อืม บัดคันให้ยายเบิ่งตรงทางในไงสิมือมือออกใช่บ่
ไม่ออกตัวไม่ออก
ติ
ยาย เฮ็ดให้ดูหน่อย
เอาอย่าไปกวนยายยายสิอัน
ยายเฮ็ดให้ดูหน่อย
เออทำยายเดี๋ยวเดี๋ยวยายทำธุระอยู่ยายดูมีดู ผ้าถุงอยู่ เออทางในเป็นจั่งซี้
อืมตรงนี้
ตรงหนึ่งว่าติเอาสิอย่างคือเก่าล่ะอยากได้มีก็ได้อยากได้ผ้าถุงก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อ ยายรัตมัดหมี่ก็สิจัดให้ได้หมดทุกอย่างเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว มื้อรุ่นก็สิหาลายใหม่มาให้เบิ่งซุมื้อคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ ทักมาทักมาผู้ใดอยากได้สินก็ได้ หรือว่าอยากได้ มีก็ได้